นมไปนี่นครสิทธิ์คลองเตย35.6อิทธิพลน้ำทะเลในแม่น้ําเจ้าพระยาที่หน้ากรมทุกศาสตร์คํานวณโดยกรมทุกศาสตร์กองทพเรือน้าขึ้นเต็มที่เวลา7นา43นาทีสูงกว่าระดับทะเลปราง55เซนติเมตรและเวลาท20นาฬ23นาทีสูง

nếu là tăng lại cái sáng nay tăng thầm mình cái, lào du lên ทำไรถ้าเราดูแลดีๆชิ้นก็แข็นก็มีพ้นขึ้นถ้ามาทำเรามาปล่อยปะแล้วเลยนั่นมันก็ชิ้นที่ข้อแผ่นหันมันมันเบิกเกิลอยในบ้านทั้งหมดนี่มีตั้งห้าสิบห้าสิบแปดบอว์นจะมาทำรุ่นเดีวยวกันนี่หัวกระทิ้งหมดดินดันอยู่คนเดียวไนอะ้โคมวะ

เราบอกเมื่ออุ่นดีลาแลดินนะลาเด็กน้อยนี่เลี้ยงร่มเลียงเองกันี้ซื้อไปให้เดยวมาก็เลี้ยงกันชาเย็นเพราะมันลึกจักนงเยนไปเนี้แล้วตอที่ก่อนนี้มันก็ลึกกันฝึกไปเรื่อยๆคือทำงานที่นี่บุรีร้อน ่ะได้ได้พ่นงานก็ขึ้นมามันก็ลายปีถ้าคนถ้าคนบ่ตั้งใจจนท้าตายมันก็มันมีผลพ่นเด็ีมัต้อนดีดูดูว่าออันนี้อันนี้อุมยน่นี่ยลูกเนดูมยานี่หอกอรอย่าหมังวะมียาหมังวามี

จับนี่ได้ปเลยนะอ้เอาไปอไปอ้โอเคบ่อน่ะไปบ่หยไปเอาเอาเตไปเลยคือไปไปอยู่ไปไปบ่น้ำดำจ้าบ่มีาะบ่มจา

Ile. lên Ile. đi Ile. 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 đi Không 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 เดินเขาบอกขึ้นมาขึ้นมาตั้งค์